3 คนร้ายกราดอาวุธปืนสงครามยิงถล่ม แวอาลีคอปเตอร์ วาจิ อดีตแกนนำใหญ่ นำพวกปล้นปืนค่ายปิเหล็งปี 2555 ตายคาสวนยางพารานราธิวาสคาดว่าเป็นการข่มขู่ไม่ให้คนอื่น คิดกลับใจเหมือนผู้ตายที่เข้าโครงการพาคนกลับบ้าน เมื่อเวลา 8:15 น.วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ร้อยตำรวจเอกโทติวิทย์แสงจันโทรองสารวัตรสอบสวนสภ.รือสอจังหวัดนราธิวาสรับแจ้งมีเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตภายในร่องทางเดินป่าละเมาะสวนยางพาราบ้านปูโปเป็นบ้านย่อยของบ้านปลายนาหมู่ 2 ตำบลรือสอออกจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกดิเรกโฉมยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส พันตำรวจเอกธัญลักษณ์บุญผู้กำกับสภ.รือสอพันตำรวจเอกนิยมสุวรรณคงผู้กำกับสืบสวนสอบสวนจังหวัดนราธิวาสพันเอกสิทธิชัยบำรุงเขตผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดนปภ.กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารจำนวนหนึ่งรุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ในร่องทางเดินทราบชื่อคือนายแวอาลีคอปเตอร์ วาจิ อายุ 67 ปีอยู่บ้านเลขที่ 100/17 หมู่ 2 ตำบลรือสอออกอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสเป็นอดีตแกนนำกลุ่มขบวนการโจรก่อการร้าย BIN มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงคราม M16 และอากาบริเวณลำตัวและใบหน้าพรุนห่างจากศพผู้เสียชีวิตมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นเวฟสีน้ำเงินทะเบียนกทค457 ปัตตานีล้มตะแคงอยู่และถูกกระสุนปืนของคนร้ายเป็นรูจำนวนหลายแห่ง จากการตรวจสอบบริเวณริมป่าละเมาะในสวนยางพาราในรัศมี 10 เมตรเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนของคนร้ายจำนวน 3 จุดใหญ่แต่ละจุดห่างกันประมาณ 5 เมตรโดย 2 จุดแรกพบปลอกกระสุนปืน M16 จำนวน 15 ปลอกและจุดที่ 3 พบปลอกกระสุนปืนอากาจำนวน 8 ปลอกรวมทั้งสิ้น 3 ปลอกเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน สอบสวนทราบว่าในเวลา 5:30 น.หลังจากนายแวฮาลีคอปเตอร์ประกอบพิธีละหมาดแล้วเสร็จได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านตามลำพัง เพื่อเดินทางไปกรีดยางพาราที่สวนตามปกติทุกวันหลังจากกรีดยางแล้วเสร็จได้ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้านพักถึงที่เกิดเหตุได้มีคนร้ายจำนวนไม่ต่ำกว่า3คนแอบซุ่มอยู่ในบริเวณริมป่าละเมาะในสวนยางพาราคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่ทั้ง3จุด ได้ใช้อาวุธปืนสงคราม M16 และอากาจำนวน3กระบอกยิงใส่ นายแวอาลีคอปเตอร์จำนวน1ชุดใหญ่รวม23นัดเสียชีวิตและกระสุนปืนยังไปโดนรถจักรยานยนต์จนล้มคว่ำก่อนกลุ่มคนร้ายได้อาศัยความชำนาญพื้นที่หลบหนีไปจนกระทั่งชาวบ้านกำลังกรีด ยางในบริเวณดังกล่าวได้ยินเสียงปืน ได้เดินมาดูพบมีคนถูกยิงเสียชีวิต จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือการกระทำกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงหลังจากนายแวอาลีคอปเตอร์กลับเข้าสู่การรายงานตัวตามโครงการพาคนกลับบ้านมีเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงให้การดูแลอยู่แบบห่างๆกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรง จึงได้ลอบดักสังหารเพื่อเป็นการข่มขู่ไม่ให้สมาชิกแนวร่วมที่กำลังตัดสินใจกลับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ สำหรับประวัตินายแวอาลีคอปเตอร์ วาจิ หรือเจอาลีอดีต แกนนำ BRN เป็นผู้ต้องหาปล้นปืนกองพันพัฒนาที่ 4 ค่ายกรมหลวงนราธิวาสนหรือค่ายปิเหล็งอำเภอจไรอาร้อง จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2547 เจ้าของรางวัลนำจับในวงเงิน 1 ล้านบาท เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีโอกาสเข้าร่วมโครงการพาคนกลับบ้านพร้อมคนอื่น อีกนับร้อยคนเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2555 สมัยพลโทอุดมชัย ธรรมสาโรรัตน์เป็นแม่ทัพภาคที่ 4 ทั้งนี้หลังก่อเหตุได้หลบหนีไปอยู่ที่บ้านญาติ แต่ถูกเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงติดตามตัว จึงตัดสินใจหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียมีความเป็นอยู่ที่ลำบากต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างกรีดยาง ในฐานะแรงงานผิดกฎหมายไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ ส่วนเหตุผลหลักที่หันหลังให้กลุ่มขบวนการเพื่อเข้าร่วมโครงการพาคนกลับบ้านเป็นเพราะห่วงและคิดถึงลูก ช่วงแรกที่กลับมาอยู่บ้านต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ทั้งฝั่งเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงและฝั่งกลุ่มขบวนการต้องใช้เวลานานกว่าจะปรับสภาพจิตใจให้อยู่ในภาวะปกติได้ ขณะนั้นมีรายงานว่าหากการเข้ามอบตัวของนายแวอาลีคอปเตอร์และพวก ดำเนินไปด้วยดีมีโอกาสที่นายสแปอิงบาซอและนายมาแซอุเซงแกนนำคนสำคัญที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จะประสานเพื่อออกมาแสดงตัวยืนยันยุติการต่อสู้กับรัฐเช่นกัน แต่ต่อมายังไม่ทันได้เดินทางกลับประเทศไทย นายมาแซอุเซงได้เสียชีวิตด้วยโรควัณโรคปอดและเบาหวาน ที่โรงพยาบาลในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในเดือนเมษายน 2559 ส่วนนายสแปอิงบาซอประธานกลุ่ม BRN เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวที่ประเทศมาเลเซียในเดือนมกราคม 2560 ด้านพลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ค่อยสบายใจที่มีการเสียชีวิตดังกล่าวเพราะถือว่าผู้ตายในปัจจุบันเป็นประชาชนทั่วไปที่คอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รัฐมาตลอด ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่พยายามดูแลเต็มที่ แต่คาดว่าไม่น่ามีผลกระทบอะไรกับโครงการพาคนกลับบ้านเพื่อพาผู้ก่อความไม่สงบที่เป็นคนไทยกลับเข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทย หลังจากนี้ต้องมาปรับระบบการดูแลพี่น้องประชาชนให้มากยิ่งขึ้น ในห้วงที่ผ่านมาเราดูแลทุกส่วนอยู่แล้วอาจจะมีบ้างที่บุคคลเหล่านี้เดินทางไปทำธุระส่วนตัวไม่ได้บอกกล่าวกับเจ้าหน้าที่ ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้คงต้องมาแก้ไขข้อผิดพลาดนี้ดูแลพี่น้องประชาชนที่เข้ามารายงานตัวให้ดียิ่งขึ้น ผมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองและคนที่คอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ให้ระมัดระวังตัวเพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุมักกระทำต่อเจ้าหน้าที่ผมบอกไป ลักษณะคล้ายไม่ให้คนอื่นกลับเข้ามารายงานตัวกับทางการ แต่ก็เป็นแค่บางส่วน ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันเตือน ต้องยอมรับว่าพื้นที่ยังไม่สงบ 100% แม่ทัพภาคที่ 4 กล่าว
คือตรงนี้นะครับผมก็ได้เน้นย้ำไปกับเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองหรือ เจ้าหน้าที่คนที่ช่วยเหลือเจ้าที่ให้ระมัดระวังตนด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นน่ะ มักจะกระทำต่อเจ้าที่ที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นกับคล้ายๆลักษณะแบบว่า ต้องการที่จะ ไม่ให้คนอื่นเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับทางเจ้าที่รัฐนะตรงนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้นั้นก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับเราก็พยายามจะต้องรอบคอบกันให้มากกว่านี้ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้เน้นย้ำให้เจ้าที่ทุกส่วนและให้ช่วยกันดูนะช่วยกันเตือนเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าพื้นที่เนี่ยมันยังไม่เกิดความสงบเรียบร้อย 100% ครับต้องไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังและต้องแจ้งเจ้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยครับผม
ครับ